ค่อยๆขึ้นกันมาคริสยงโกมิ สลากหนีตัวประกบมาแล้วย้อนลูกนี้ข้ามแนวรับไปเอาแล้วครับหลุดมาแล้วไหลต่อมาจังหวะนี้โมฮัมเหม็ดอิซ่า1-0ครับอุทัยธานีได้ประตูขึ้นนำแล้วนะครับจากโมฮัมเหม็ดอิซ่า
ครับ เอาลงดีมากๆพักอกแล้วก็เล่นต่อได้ ตัวใหม่ที่ย้ายมาจากบางกอกนะครับ
ณัฐนันท์เข้าช่องนี้มาทาบินัส แหวกมาได้เอาแล้วครับหลบมาได้หนึ่งพาบอลขึ้นมาไหลต่อมาเอ้าอดิศักดิ์ข้ามหลอกมาเกคูล่าบรรจงซัดลูกนี้ชนคานณัฐนันท์อีกทีหนึ่ง 1-1 ครับโอ้โหณัฐนันท์เปี้ยสำริด โอ้โหทำจนได้ครับชลบุรีตีเสมอ
เกี่ยวแล้วโอ้โหฟาดสวนเลยครับฟาดเป็นตะกร้อเลยครับ
นี่เล่นตะกร้อไทยลีกมาก่อนไม่รู้นะ โอ้โห
บอลชนคานแล้วไปชนเสาอีกทีนะครับ